สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็พามาชมบอนสีสวยๆกันอีกแล้วนะคะ ยามเย็นค่ะวันนี้มีให้ชมหลากหลายสายพันธุ์เช่นเดิมนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามสวนสานิตบอนสีด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็ช่องทางการโทรติดต่อสวนนะคะ ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม ค่ะ ก็ที่สวนมีเก็บเงินปลายทางนะคะ ค่าส่งเหมา สามสิบ บาทเท่านั้นนะคะ จะส่งทั่วประเทศนะคะ ใครสนใจก็สามารถสั่งได้ปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ สะดวกแบบปลายทางหรือว่าโอนแจ้งหนูได้เลย อันนี้จะเป็นดารารายนะคะ นี่ค่ะ สวยมากนะคะ ไม้ตัวนี้ก็จะพื้นกัดออกแดงๆ มีเม็ดด้วยนะคะ ตอนเด็กพื้นจะเป็นออกสีขาวๆค่ะ ดารารายนะคะ สวยมาก เพชรมณีนะคะ อันนี้ใบกำลังกลางนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับเพชรมณี นะคะ เพชรมณีตอนเด็กจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ เขียวล้วนมาเลยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาทค่ะ อันนี้เดือนกรกฎาคมนะคะ จะเป็นใบกลมสีแดงนะคะ ตับเดือนค่ะ ต้นนี้ขออยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ เดือนกรกฎาคมค่ะ แดงสดมากนะคะ ตัวนี้ ฉัตรทินกรนะคะ นี่เป็นไม้ใบกลมเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเปิดด่างด้วยนะคะ เวลาโตขึ้น ให้ไปต้นละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ ฉัตรทินกรนะคะนพเก้านะคะ ไม้แลในอดีตนะคะ ตัวนี้สวยมาก ยิ่งโตจะยิ่งสวยกว่านี้นะคะ ใบจะผิวๆด้วยนะคะนพเก้าให้ไปต้นละ แปดสิบ นะคะ วันนี้ท่านใดสนใจพันธุ์ไหนต้นไหนนะคะ สามารถจดชื่อจดสายพันธุ์แล้วก็โทรหาหนูได้นะคะ ก็กี่ต้นก็ได้ค่ะ เผื่อว่ามีถูกใจหนึ่งต้นอยากลองสั่งซื้อไปปลูกก่อนนะคะ ก็สามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ค่าส่งเหมา สามสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ขุนขจรเดชนะคะ อันนี้ให้ไป หกสิบ บาทนะคะ ขุนขจรเดชจะเป็นไม้เก่าค่ะ โทนพื้นออกชมพูละเลื่อแล้วก็กัดเม็ดมาอีกนะคะ สวยมากตัวนี้ อันนี้จะเป็นราชพฤกษ์นะคะ ราชพฤกษ์ให้ไปต้นละ ยี่สิบห้า บาทนะคะ ราชพฤกษ์เหลืออีกประมาณ สามสี่ ต้นนะคะ ใครสนใจก็สามารถสั่งได้ค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นเหลืองมณีรัตน์นะคะ เหลืองมณีรัตน์จะเป็นไม้พื้นเหลืองนะคะ แล้วก็มีเม็ดแดงนะคะ บนพื้นใบ อันนี้กระถางสี่นิ้วนะคะ วันนี้มีมาแบ่งหนึ่งต้นค่ะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ เหลืองมณีรัตน์นะคะ แก้วมังกรนะคะ แก้วมังกรจะเป็นไม้ออกเปลือกนะคะ ตัวนี้ต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับแก้วมังกรค่ะ ชบาแก้วนะคะ อันนี้ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับชบาแก้วก็จะเป็นไม้โทนชมพูนะคะ ตัวนี้ ทองประกายแสดนะคะสำหรับทองประกายแสดไม้ตัวนี้ก้านจะออกสีประมาณนี้ด้วยนะคะแล้วก็ตัวนี้จะกัดออกสีแสดๆส้มๆไซส์ที่หนูส่งเนี่ยค่ะกัดสีแล้วด้วยนะคะนี่อันนี้ให้ไปราคาห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะทองประกายแสดนะคะอันนี้ใบไผ่นะคะเป็นไผ่ออกสีเหลือบๆนะคะดำเขียวนะคะเป็นเขียวอ่อนเขียวเข้มแบบนี้ค่ะสีสวยนะคะโทนเข้มขออยู่ที่ราคาต้นละสามสิบห้าบาทค่ะ อันนี้จะเป็นพาลีล้างทวีปนะคะเอาไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะพาลีล้างทวีปค่ะเขาสมิงนะคะเขาสมิงอันนี้ต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะกัดหน้าแล้วด้วยนะคะตัวนี้จะกัดออกส้มๆนะคะส้มๆแดงๆสีนี้เลยนะคะอันนี้จะเป็นผาซ่อนแก้วนะคะผาซ่อนแก้วใบจะดกค่ะตัวนี้นี่นะคะ ใครสนใจอันนี้ขออยู่ที่ต้นละหกสิบบาทนะคะผาซ่อนแก้วค่ะอันนี้จะเป็นเนตรนารีนะคะเนตรนารีออกโทนเขียวนะคะเขียวป้ายเหลืองนะคะตัวนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะเนตรนารีค่ะนี่ค่ะนี้นางวิชุดานะคะกระถางนี้เป็นสี่นิ้วนะคะไซส์เล็กต้นละห้าสิบบาทค่ะพรมคีรีนะคะพรมคีรีอันนี้ไม้โทนชมพูนะคะอยู่ที่กระถางละห้าสิบบาทนะคะตัวนี้นี่ค่ะ เสน่ห์ดารานะคะนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะเสน่ห์ดาราค่ะอันนี้ไก่สวรรค์นะคะไก่สวรรค์เริ่มกัดหน้าแดงมาแล้วค่ะต้นละเจ็ดสิบนะคะนี่ไม้ตัวนี้ยิ่งอยู่นอกตู้จะยิ่งแข็งนะคะเวลาโตขึ้นเต็มฟอร์มอันนี้จะเป็นทศกัณฐ์หน้าทองนะคะป้ายมาแล้วแบบนี้ค่ะต้นนี้นะคะนี่มีติดป้ายมาสองใบนะคะใครสนใจต้นนี้ขอราคาพิเศษเลยสองร้อยห้าสิบค่ะเป็นไม้อ่า rare item นะคะหายากค่ะปีกหงส์นะคะให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับปีกหงส์ค่ะ อันนี้จะเป็นจันฉายนะคะจันฉายนี่ข้างในออกชมพูค่ะแล้วก็เป็นพื้นออกขาวนะคะจริงๆแล้วพอโตขึ้นเนี่ยชมพูจะขยายออกอีกนะคะตัวนี้ให้ไปราคาต้นละห้าสิบบาทนะคะจันฉายค่ะนี่ค่ะเพชรเจ็ดสีด่างนะคะนี้ให้ไปราคาแปดสิบบาทนะคะเพชรเจ็ดสีด่างค่ะเขาก็เดี๋ยวอันนี้ด่างมาแล้วนะคะพอโตขึ้นก็จะมีเม็ดแดงๆขึ้นมาอีกนะคะเนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็น อ่าลูกไม้เบอร์เก้านะคะเบอร์เก้านี่สวยมากเบอร์เก้าก็จะอยู่ที่ราคากระถางละเจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะคะสีแจ่มมากนะคะตัวนี้เทพธิดานะคะพวกอ่าไม้นี้เป็นไม้กัดสีนะคะไม้จำพวกกัดสีใครสนใจนะคะอันนี้กัดชมพูค่ะการสีประมาณนี้นะคะเอาไปต้นละเจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะคะเทพธิดาค่ะนี้เดือนพฤศจิกายนนะคะ ให้ไปอยู่ที่ราคาขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะเดือนพฤศจิกาค่ะนี่เป็นลูกไม้ไก่นะคะจะเป็นโทนออกสีส้มๆนะคะให้ไปอยู่ที่กระถางละห้าสิบบาทนะคะตัวนี้ นี่ค่ะอันนี้ทองพันช่างนะคะทองพันช่างกัดสีมาแล้วนะคะตัวนี้ให้ไปต้นละแปดสิบบาทนะคะทองพันช่างนะคะลายสวยค่ะตัวนี้นะคะ ไก่มเหสวนนะคะไม้ตัวนี้ก็จะเป็นตระกูลไก่นะคะให้ไปต้นละสี่สิบบาทค่ะไก่มเหสวนจะกัดออกชมพูนะคะสร้อยสังวานนะคะแดงเงามาเลยค่ะตัวนี้ให้ไปกระถางละอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะสร้อยสังวานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสุวรรณภูมินะคะโทนแดงเหมือนกันหน้าใบเงาๆนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบนะคะสุวรรณภูมิค่ะอันนี้จะเป็นอาทิตย์อุทัยนะคะกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะอาทิตย์อุทัยค่ะอันนี้ซับพูนผลนะคะมีติดด่างมาด้วยนะคะใครรับอันนี้ขอแปดสิบบาทซับพูนผลค่ะยักษ์ตีเมฆนะคะยักษ์ตีเมฆอันนี้ให้ไปต้นละหกสิบนะคะอย่างที่หนูพาไปชมแม่เดี๋ยวหนูเอาต้นแม่ให้ชมอีกทีหนึ่งนะคะตัวนี้สวยมากตับรามเกียรติ์นะคะอันนี้จะเป็นตับจังหวัดนะคะป้ายด้วยจังหวัดระยองนะคะระยองให้ไปหนึ่งร้อยบาทค่ะนี่ค่ะป้ายสวยๆเลยอันนี้พลอยชมพูนะคะเริ่มมีต้นลูกออกมาแล้วนะคะอีกรุ่นหนึ่งตัวนี้จะเป็นไม้โทนเข้มค่ะให้ไปกระถางแล้วห้าสิบบาทนะคะพลอยชมพูค่ะ นะคะอันนี้ไก่พออยู่รวมกันก็สวยนะคะอันนี้จะเป็นไก่แก้วสวรรค์นะคะ อันนี้จะเป็นสุดปรารถนาค่ะสุดปรารถนากระถางละห้าสิบบาทนะคะตัวนี้ก็เริ่มกัดเม็ดสีแดงๆมาแล้วค่ะอ่าอันนี้เป็นบอนเก่านะคะไม่มีชื่อค่ะหน้าตาเขาจะเป็นสีออกน้ำตาลแดงนะคะแล้วก็มีเม็ดทั่วใบเลยอันนี้อยู่ที่กระถางละสามสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะปลูกฟอร์มพุ่มก็สวยค่ะตัวนี้นะคะสำหรับบอนเก่าไม่ทราบชื่อมันจะมีความคล้ายพญามนแต่ว่าไม่ใช่พญามนนะคะนี่ค่ะ ไก่ตัวงามนะคะหน้ากัดมาแล้วค่ะต้นละสามห้านะคะไก่ตัวงามค่ะ หนุมานออกศึกนะคะโทนแดงค่ะตัวนี้เริ่มมีเม็ดขึ้นแล้วนะคะให้ไปกระถางละห้าสิบบาทนะคะหนุมานออกศึกค่ะนี่ค่ะอันนี้ไม้ป้ายนะคะเทพเทวฤทธิ์นะคะ อันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะเทพเทวฤทธิ์ป้ายสวยมากๆนะคะรุ่นนี้นะคะป้ายเยอะเลยจังหวัดอ่างทองนะคะอ่างทองก็จะเป็นไม้ใบกลมนะคะต้นละห้าสิบบาทค่ะอันนี้นะคะเป็นลูกไม้นะคะเวลาโตใบใหญ่แล้วก็ออกเปิดด้วยนะคะหัวใบแบบนี้สีชมพูค่ะใบกลมๆมากเลยนะคะเขาเรียกว่าใบอ้วนๆนะคะไม่เชิงใบกลมเขาเรียกว่าอะไรนะใบป้อมๆนะคะอันนี้ให้ไป รหัส เอ หกหก นะคะหกหกให้ไปราคาห้าสิบบาทค่ะหน้าใบเงานะคะรัตนบุรีนะคะอันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะรัตนบุรีค่ะ มณีเมธานะคะกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะไม้ตัวนี้กัดสีชมพูนะคะนี่ อันนี้พอบอกค่ะว่ามีอีกนะคะเมื่อวานหนูบอกเหลือต้นเดียวนะคะก็เลยเจอเพิ่มอีกประมาณ สี่ห้า ต้นนะคะใครสนใจก็สั่งได้เลยนะคะมณีเมธาค่ะไม้ตามหานะคะตัวนี้ใบหนาแล้วก็จะกัดชมพูค่ะตัวนี้อันนี้จะเป็นไก่ทองนะคะนี่ไก่ทองเฉยๆนะคะเป็นไม้ตัวเก่านะคะไม้เก่ากัดแดงค่ะตัวนี้ให้ไปต้นละห้าสิบบาทไก่ทองค่ะ อันนี้จะเป็นพวงซับนะคะสีส้มๆแดงๆที่ใบใหญ่ๆที่หนูเคยถ่ายให้ชมนะคะอันนี้ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทพวงซับค่ะ แสงกัลปะพฤกษ์นะคะนี่อันนี้ให้ไปหกสิบบาทนะคะเวลาโตขึ้นเส้นใบจะชัดขึ้นนะคะกำแพงแสนนะคะอันนี้กระถางละสี่สิบบาทค่ะกำแพงแสนอันนี้ปราสาททองนะคะเจอมาหนึ่งต้นนะคะเพิ่งเริ่มออกค่ะรุ่นนี้อันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะปราสาททองก็จะเป็นโทนออกแดงๆส้มๆแบบนี้เลยนะคะอันนี้พรพุทธะนะคะจะเป็นไซส์เล็กสี่นิ้วนะคะตัวนี้ก็จะเป็นออกเหลืองๆแบบนี้ค่ะแล้วก็มีเม็ดแดงด้วยนะคะขออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะพรพุทธะ อันนี้รัตนรุ่งเรืองนะคะด่างสวยเลยนี่ค่ะ นะคะให้ไปต้นนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทละกันรัตนรุ่งเรืองค่ะอันนี้ชายชนนะคะใครรับต้นนี้ต้นในคลิปขอเจ็ดสิบบาทนะคะชายชนป้ายแดงค่ะอันนี้บัวแก้วนะคะใบกลมสีชมพูนะคะสดมากบัวแก้วนะคะใครรับต้นนี้ขออยู่ที่เอาไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะมีต้นเดียวนะคะตอนนี้บัวแก้วค่ะ ดูรากนะคะ นี้ไก่ราชาวดีนะคะใครรับขอสี่สิบบาทนะคะต้นนี้ไก่ราชาวดีค่ะมีหนึ่งต้นนะคะเรียกทรัพย์นะคะเรียกทรัพย์ใบกลมค่ะตัวนี้อันนี้ให้ไปต้นละแปดสิบบาทนะคะเรียกทรัพย์ค่ะอันนี้ปีกนางฟ้านะคะนี่ให้ไปต้นละห้าสิบค่ะเมืองใหม่นะคะเมืองใหม่ใบกลมอันนี้ให้ไปแปดสิบบาทนะคะเมืองใหม่ไซส์สี่นิ้วค่ะบ่อเงินนะคะบ่อเงินอันนี้ให้ไปกระถางละห้าสิบบาทนะคะบ่อเงินค่ะมรกตสยามนะคะต้นนี้เอาไปราคาห้าสิบบาทนะคะเป็นไม้เก่านะคะมรกตสยามอันนี้ดาบซามูไรนะคะยิ่งโตยิ่งใบยาวค่ะตัวนี้ อันนี้ใครสนใจนะคะขออยู่ที่ราคาเอาไปแปดสิบบาทนะคะดาบซามูไรนะคะอันนี้กระบี่นะคะจังหวัดกระบี่ใครสนใจอันนี้เป็นใบกลมสีชมพูนะคะอันนี้หนู เปลี่ยนกระถางอยู่ในกระถางหกนิ้วแล้วนะคะอันนี้หญ้าเถาวัลย์นะคะเดี๋ยวหนูดึงออกให้ใครสนใจนะคะขออยู่ที่กระถางละเอาไป กระบี่นะคะขอสองร้อยห้าสิบบาทนะคะจังหวัดกระบี่อันนี้ก็จะเป็นไม้ใบกลมตับจังหวัดสีชมพูนะคะสีแบบหวานมากเลยนี้อ่าเมืองนครชุมนะคะไซส์กระถางหกนิ้วนะคะฟอร์มนี้นะคะหนูขออยู่ที่ราคาเมืองนครชุมเอาไปสองร้อยแปดสิบบาทนะคะไม้ป้ายค่ะตัวนี้อันนี้จะเป็นไม้ป้ายนะคะเท้ารำไพนะคะเท้ารำไพให้ไปต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะเท้ารำไพค่ะนี่ค่ะยักษ์ตีเมฆเมื่อวานเก็บรูปไปฝากนะคะ วันนี้มาถ่ายเป็นคลิปให้ชมนะคะสำหรับยักษ์ตีเมฆนี่เขาจะเป็นหนึ่งในตับรามเกียรติ์นะคะสีสวยค่ะตัวนี้ นี่ ก็ใครสนใจนะคะตีเมฆตอนนี้จะมีสี่นิ้วแบ่งหกสิบบาทนะคะยักษ์ตีเมฆนะคะเวลาโตสวยทรงใบออกทรงใบยาวนะคะแอบเห็นอ๋อนี่ค่ะเกสรตัวผู้เขาเป็นบานเป็นแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้คือผสมไม่ทันแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นลักกี้นะคะลักกี้สีแจ่มนะคะตัวเนี้ย นี่ ลักกี้นะคะไม้ไทยนะคะแต่ชื่อเขาจะออกแนวอินเตอร์นิดนึงนะคะใครสนใจลักกี้ตอนนี้น่าจะมีแบ่งอยู่หนึ่งกระถางนะคะสำหรับสี่นิ้วจะอยู่ที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยนะคะสาวเมืองสิงห์นะคะตัวนี้ นี่ค่ะเวลาโตกัดชมพูนะคะเริ่มมานิดหน่อยแล้วนะคะตัวนี้จะอยู่ที่ราคากระถางละห้าสิบบาทนะคะสาวเมืองสิงห์ไก่ฮาวายนะคะไก่ฮาวายหน้าเริ่มกัดมาบ้างแล้วนะคะจะอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะไก่ฮาวายนี่ อันนี้เป็น แม่พันธุ์นะคะอันนี้จะใบยุบนิดนึงค่ะลืมเติมน้ำนะคะ แต่อันนี้ไม่ได้ลืมนะคะก็จะเป็นใบแบบสีสดๆสวยๆเลยนี่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็นี่ค่ะลาไปกับทองประกายแสดเลยนะคะท่านใดสนใจนะคะทองประกายแสดหนูยังมีแบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะสนใจก็สามารถสั่งได้เลยกัดเต็มเป็นแบบนี้นะคะสีแจ่มค่ะใครสนใจนะคะก็โทรหาได้ที่เบอร์โทรศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สามค่ะเบอร์นี้สามารถโทรได้ add ไลน์ได้นะคะเบอร์จะขึ้นด้านบนคลิปตลอดทั้งคลิปเลยนะคะก็วันนี้นะคะฝากกดติดตามช่องสวนสานิตบอนสีด้วยนะคะแวะเข้ามารับชมคลิปได้ค่ะหนูมีแม่พันธุ์มีต้นลูกให้ชมนะคะที่สวนจะเป็นไม้ทำเองทั้งหมดนะคะก็ถ้ามีต้นไหนหมดต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าทำกันเองค่ะไม่มีอ่าไม่ได้รับไม้มานะคะก็คือพ่อผ่านะคะแล้วก็ช่วยกันปลูกนะคะตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะคะวันนี้ก็ไปแล้วนะคะขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมนะคะใครมี ไม้ต้นไหนสนใจก็สามารถทักมาสอบถามได้เลยค่ะมีปลายทางนะคะใครที่ยังไม่เคยสั่งนะคะก็สามารถสั่งแบบปลายทางได้นะคะเก็บเงินปลายทางได้เท่ากันเลยนะคะค่าส่งหนูเหมาให้ราคาพิเศษนะคะสามสิบบาทเท่านั้นค่ะโอเควันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ